หนาวมากเลยค่ะที่รัก พ่อจ๋าหนูหิวข้าวแล้วค่ะ ถ้างั้นเราซื้ออะไรอร่อยๆแล้วกลับไปกินที่บ้านกันเถอะ ครอบครัว ฉันตัวคนเดียวตั้งแต่จำความได้ เพราะฉะนั้นในฐานะพ่อของเธอแล้ว ความรู้สึกของคนที่รักเป็นสิ่งที่ฉันเองก็ไม่เข้าใจด้วยเหมือนกัน ในฐานะเผ่าพันธุ์ของ Dragon Scale Demon เรารู้ตั้งแต่เกิดแล้วว่าเราเป็นใคร เพราะงั้นฉันเลยคิดมาตลอดว่าลูกของฉันจะไม่ฟักออกมา และแม้ถึงเธอจะฟักออกมาแล้ว เธอก็จะฆ่าแกและกลับมาหาฉันที่เป็นแม่ แต่ฉันไม่คิดเลยว่าเธอจะยอมรับนายเป็นพ่อของเธอ เหตุผลที่หมูปิ้งไม่ได้ทำร้ายฉันตั้งแต่เกิดก็คงเป็นเพราะฉันมอบเลือดของฉันที่เป็นมนุษย์ให้กับเธอ พ่อจ๋าดูแลหนูเป็นอย่างดีเลยค่ะ เขามักจะเอาอาหารอร่อยๆมาให้หนู ให้หนูได้นอนหลับและยังตั้งชื่อให้หนูอีกด้วย และก็ยังพาหนูกลับไปอยู่ในโลกของเขาด้วย โลกนั้นสุดยอดไปเลยแหละค่ะ มันต่างจากที่นี่โดยสิ้นเชิงเลย และที่นั่นเองก็มีคุณปู่ด้วย อาหารที่คุณปู่ทำนั้นอร่อยมากๆเลยค่ะ ทุกครั้งที่คุณปู่ทำอาหาร หนูกินจนอิ่มท้องตลอดเลย ความรู้สึกอบอุ่นแบบนั้น หมูปิ้งมีความสุขมากๆเลยค่ะ ในฐานะ Dragon Scale Demon แล้ว เป็นสิ่งที่หนูไม่เคยได้รับมาก่อนเลย เพราะงั้นแม่คะ ได้โปรดยกโทษให้พ่อนะคะ หนูไม่อยากให้ทั้งคู่ต้องมาต่อสู้กันเอง ลูกของฉัน ชื่อว่า หมูปิ้งสินะ เจ้าจอมโจรเลือดมนุษย์ของแกอยู่ในตัวของลูกฉัน แกทำให้เลือดของ Dragon Scale Demon ต้องแปดเปื้อน หลิงเซอร์ แม่คะ แต่ฉันแพ้นายแล้ว เจ้ามนุษย์ ลูกของฉันเลือกนาย ทำมันเถอะ ฉันรู้อยู่แล้วว่านายต้องการอะไร ถือว่าเป็นการชดเชยที่แม่ผู้ไร้ความสามารถคนนี้ควรได้รับมันก็แล้วกัน นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ นี่ฉันเพิ่งได้รับภารกิจพิเศษ หรืออะไรทำนองนั้นกันเหรอ ความรู้สึกนี้มันเหมือนจริงเอามากๆเลยทำไมฉันถึงต้องลังเลด้วย นั่นยักษ์ตัวนั้นมาจากไหน เขาเป็นสมาชิกกิลด์ของเนลบลัชชาโดหรือเปล่า ไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจ พวกเราแค่ต้องฆ่าบอสก่อน เมื่อเหลือให้พี่อยู่ไม่มากแล้ว พวกแกอย่าคิดจะไปรบกวนพวกเขาเด็ดขาด เร็วเข้าเถอะหลิงเซอร์เหลือเวลาไม่มากแล้ว คนของกิลด์อื่นๆกำลังจะเข้ามาแล้ว ถ้าพวกนั้นฆ่าไม่ได้ก่อนแล้วก็สิ่งที่เราทำมาทั้งหมดสูญเปล่าแน่ๆแต่ต้องทำอยู่นี้เลยหลิงเซอร์ เอ้ย ฉันรู้แล้ว พ่อจ๋าไม่นะ หมูปิ้งเชื่อใจฉันนะ ฉันจะไม่ทำให้เธอผิดหวังแน่นอน แกเข้ามาได้เลย จ้า แม่จ๋า คุณได้รับหัวใจของดราก้อนสเกลเดมอนแล้ว หอกของราชาคลั่ง หอกทดลองของราชาคลั่ง ความสามารถของมันสามารถจับวิญญาณของสิ่งมีชีวิตที่เป็นกลางที่ตายแล้วได้ เมื่อวิญญาณที่ถูกกักขังได้รับพลังเพียงพอ มันสามารถเกิดใหม่ได้ โชคดีที่สถานะการแก้แค้นของดราก้อนสเกลเดมอนหายไปแล้ว แต่ในที่สุดหอกของราชาคลั่งก็มีประโยชน์สักที ดราก้อนสเกลเดมอนถูกฆ่าแล้ว พี่หลิงเซอร์ทำสำเร็จแล้ว ไม่นะ พวกเรามาช้าเกินไป ไอ้ปล่อยฉันลงเดี๋ยวนี้นะ แม่จ๋า หมูปิ้ง ตอนนี้วิญญาณของแม่ของเธอนั้นอ่อนแอมาก เธอต้องการพลังของเผ่าพันธุ์ดราก้อนสเกลเดมอนของเธอเพื่อช่วยแม่ของเธอ เพื่อที่จะคืนชีพวิญญาณนี้คุณต้องมีสื่อกลางคนใหม่ สื่อกลาง พี่หลิงเซอร์ ผมทำให้กิวอื่นๆกลัวจนหนีไปหมดแล้วครับ ทำได้ดีมาก หมูปิ้งกำลังทำอะไรอยู่ล่ะครับ เธอกำลังใช้พลังของเธอเพื่อคงสภาพวิญญาณแม่ของเธอเอาไว้ นี่สเตลวอเตอร์ นายรู้ไหมว่าสื่อกลางมันหมายถึงอะไร เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อกี้มันทำให้ฉันงงมาไก่ตาแตกเลยแหละ หมูปิ้งและดราก้อนสเกลเดมอนตัวนั้น สิ่งมีชีวิตพวกนั้นน่ะ มันเกินความคาดหมายในฐานะผู้เล่นธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเลยแหละ หลิงเซอร์ สิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆตัวนายนั้นมันน่าสนใจอย่างไม่น่าเชื่อเลยแหละ ส่วนเรื่องที่นายถามมานั้น นายควรถามตัวนายเองดีกว่า ว่าสื่อกลางอ่ะมันคืออะไร เอาถ้าฉันรู้ฉันจะถามนายทำไม ถามฉันเนี่ยนะ ลองคิดดูลองคิดดูสิ หมูปิ้ง จริงด้วย ความจริงแล้ว ถ้าหากฉันสามารถทำให้เธอกลายเป็นลูกสาวของฉันได้แล้วก็ ถ้างั้นดราก้อนสเกลเดมอนตัวนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับฉันด้วยเหมือนกัน ใช้เลือดของฉันนี่แหละเพื่อเป็นสื่อกลาง แม่จ๋า แม่จ๋า ฉันกลับมาที่หน้าผานี้อีกครั้ง ฉันจำได้ว่าฉันมาที่นี่เพราะกำลังหนีจากดราก้อนสเกลเดมอนในตอนนั้น เจ้าจอมโจรนี่นายกำลังทำอะไรกับฉัน โอ้ นี่เธอกลับมามีชีวิตอีกครั้งแล้วเหรอ แม่จ๋า แผลก่อนหน้านี้เธอตัวใหญ่มากจริงๆ แต่ตอนนี้เหลือแค่นิดเดียว บางทีมันอาจจะเป็นเพราะวิญญาณที่ถูกผูกมัด เธอก็เลยไม่มีพลังมากพอที่จะคงสภาพร่างเดิมของเธอเอาไว้ได้ เธอน่ะโชคดีมากแล้วที่ฉันสามารถคืนชีพเธอได้ แหมก็นายเอาหัวใจของฉันไปแล้วไง ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้จอมโจร <laughs> แม่จ๋าแม่จ๋า หมูปิ้งจะเป็นคนดูแลแม่เองนะคะ ตอนนี้คุณสามารถอัญเชิญดราก้อนสเกลเดมอนได้แล้ว โปรดมอบชื่อให้กับมันด้วย ชื่อ เธอเป็นแม่ของหมูปิ้ง ถ้าอย่างนั้นฉันก็จะมอบชื่อของเธอให้มีความหมายเป็นมนุษย์ให้มากกว่านี้ และให้เหมือนกับหมูปิ้งด้วย ชื่อของเธอก็คือ ข้าวเหนียว สถานที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ห้ามเข้า นี่ฉันกลับมาแล้ว เธอจำฉันไม่ได้หรือไง ผู้พิทักษ์แห่งแท่นบูชาของวิญญาณทหารรับจ้าง ส่งหัวใจที่นายรวบรวมมาได้มาให้ฉัน การสะสมพลังเสร็จสมบูรณ์ ยินดีด้วย เจ้าเป็นมนุษย์คนแรกที่ได้ทำการบวงสรวงเสร็จสิ้นภายในเวลาที่กำหนด จงเอาอาวุธของนายออกมา และเราจะได้เริ่มอัปเกรดกัน นี่แหละอาวุธในตำนานชิ้นแรกของฉัน ฉันจะมอบมีดสั้นระดับตำนานให้กับนาย มีดสั้นเหล่านี้ได้ผ่านกาลเวลามานับไม่ถ้วน มันถูกสลักวิญญาณของคนตายเอาไว้นับไม่ถ้วน และได้ฆ่าชีวิตผู้คนไปนับไม่ถ้วน ฉันเชื่อว่ามีดสั้นเล่มนี้จะเป็นมีดสั้นที่เหมาะกับนายที่สุด มีดสั้นคุณภาพระดับตำนานในสมัยโบราณ ใบมีดมรณะเหล่านี้ มีข่าวลือว่าเดิมทีทำมาจากเหล็กอุกกาบาตสีขาว เนื่องจากการสังหารหมู่มานับครั้งไม่ถ้วน ใบมีดทั้งหมดของมันจึงอาบไปด้วยเลือด เปลี่ยนจากสีขาวเงินให้กลายเป็นสีเลือดในที่สุด และสีแดงเลือดนั้นก็ไม่สามารถถูกชำระออกไปได้อีกต่อไป สกิลอาวุธ เครื่องหมายวิญญาณ เมื่อคุณใช้มีดสั้นนี้ในการโจมตีครั้งสุดท้าย คุณสามารถครอบครองวิญญาณของคู่ต่อสู้ และทำเครื่องหมายวิญญาณติดตามคู่ต่อสู้ของคุณชั่วคราว คุณสามารถสะสมวิญญาณของศัตรู 60 คะแนน คุณจะสามารถใช้สกิลวิญญาณร่ำไห้ได้ สกิลอาวุธ สังหารวิญญาณ เมื่อวิญญาณร่ำไห้สะสมถึงจำนวนหนึ่ง คุณสามารถปล่อยทักษะวิญญาณสกิลขั้นสูง สังหารวิญญาณได้ สกิลนี้สามารถสร้างความเสียหายโดยตรงต่อวิญญาณของคู่ต่อสู้ โดยไม่สนใจ P-Def และ M-Def ทุกชนิด มันสามารถถูกทำให้อ่อนแอลงได้ หรือต้านทาน Soul Def ผู้ที่ตายจากการฆ่า วิญญาณจะถูกเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายวิญญาณของผู้ติดตาม ทักษะติดตัวของอาวุธ เสื้อผ้าโปร่งแสงแห่งสายลมที่น่าสะพรึงกลัว เมื่อคุณสวมใส่มีดสั้นเหล่านี้ คุณสามารถเปลี่ยนชุดของคุณเป็นชุดโปร่งแสง เพื่อปกปิดตัวตนของคุณได้อย่างสมบูรณ์ และเมื่อคุณเปิดใช้งานครั้งที่2 เสื้อผ้าโปร่งแสงแห่งสายลมที่น่าสะพรึงกลัว จะซ่อนรูปลักษณ์และข้อมูลทั้งหมดของคุณ ทำให้คุณอยู่ในสถานะล่องหน เสื้อผ้าโปร่งแสงแห่งสายลมที่น่าสะพรึงกลัว ถูกเปิดใช้งานแล้ว ความรู้สึกนี้มันสุดยอดไปเลย พื้นที่รกร้าง พื้นที่เลเวล 72-80 พี่ครับ นี่เป็นตัวสุดท้ายแล้วครับ ตัวสุดท้ายเหรอ ดูไม่เหมือนเป็นอย่างนั้นเลยนะ พื้นที่แถบนี้น่าจะมี monster เยอะเลยไม่ใช่หรือไง คนในกิลด์ยังบอกเลยว่าเหมาะสำหรับการฟาร์มเลเวลอย่างมาก แล้วมันจะมี monster เหลืออยู่แค่นี้ได้ยังไง ดูสิครับพี่ มันโล่งไปหมดเลย monster พวกนี้หายไปไหนหมด หัวหน้าครับ ดูทางนั้นสิครับ มีคนเอา monster ไปหมดเลย เงาสีดำนั่นมันอะไรกัน ชุดล่องหนนี่ช่วยฉันได้มากเลย ฉันไม่จำเป็นต้องใช้ skill พรางตัวเลยด้วยซ้ำตราบใดที่เลเวลของ monster ไม่สูงไปกว่าฉัน ฉันสามารถใช้โหมดพรางตัวได้โดยไม่ต้องใช้ mana เลย อ่ะมันหายไปอีกแล้วนั่นมันผู้เล่นจริงๆเหรอเนี่ยไม่มีทางหรอกนะ จะมีผู้เล่นคนไหนล่ะ ที่ล่า monster จำนวนเยอะขนาดนั้นได้ตัวคนเดียวน่ะ รีบไปตรวจเช็คดูสิ แต่หัวหน้าครับเงานั่นน่ะไม่ใช่อะไรที่รับมือได้ง่ายๆเลยนะครับ ถ้าคนนั้นเป็นคนของกิลด์อื่นแล้วก็ เจ้าพวกโง่กิลด์เดียวไว้เชเบอร์ของเราอยู่ใต้กิลด์เทาสั้นเพียงกิลด์เดียวเท่านั้น และพวกเรายังมีกันตั้ง4คนไม่มีอะไรที่ต้องกลัวทั้งนั้น มันเป็นความรับผิดชอบของเขาที่เขาน่ะขโมย monster ของเรา ปกปิดข้อมูลของพวกนายซะ และรีบไปจัดการเขาให้จบ หลังจากนั้นทุกอย่างก็จะกลายเป็นของเรา ฮ่าฮ่าฮ่าได้เลยครับพี่ ชุด Ghost ถูกปิดใช้งาน แม้จะเป็น monster ที่มีเลเวลสูง แต่ฉันสามารถเอาชนะพวกมันทั้งหมดได้ในภายในเพียงไม่กี่วิเท่านั้น อาวุธนี้ทรงพลังมากจริงๆ และด้วยสิ่งนี้ทำให้ทักษะของฉันได้ก้าวขึ้นมาอยู่อีกระดับหนึ่ง จำนวนการแปลงเครื่องหมายของวิญญาณ 58/60 ยังเหลือแค่2ตัว มาเลยมาเลยเข้ามาเลยพวกแก จำนวนการแปลงวิญญาณ 60/60 วิญญาณล่ำให้ ฉันต้องรีบหาตัวอะไรใหญ่ๆเพื่อลองใช้พลังของ skill นี้ซะแล้ว แต่ฉันจัดการ monster แถบนี้ไปหมดแล้ว ฉันคงต้องรอให้พวกมัน reset ใหม่ก่อน เฮ้ย น่ารำคาญจริงๆเลย เฮ้ย แกตรงนั้นน่ะ กล้าดียังไง มาจัดการ monster แถวนี้จนหมดเลย แกทำแบบนี้น่ะมาทำให้ฉันหงุดหงิดมากเลยนะเว้ย ทางที่ดี แกควรไปเกิดใหม่ และส่งอุปกรณ์ทั้งหมดมาให้ฉันดีกว่า ฮ่าฮ่าพวกแกมาได้จังหวะพอดีเลย อ้าว ฮะทีเดียวตายเลยเหรอเนี่ย คุณใช้เครื่องหมายวิญญาณ 30 เพื่อกระตุ้นทักษะสังหารวิญญาณ เครื่องหมายวิญญาณของแต่ละเป้าหมายจะเพิ่มความเสียหายโดยตรง และเอฟเฟกต์การเสริมพลังของมีดสั้นจำนวนที่เหลือเพื่อเพิ่มทักษะอีก 30% 30/60 เครื่องหมายวิญญาณติดตามจะให้ความเสียหายพิเศษกับมีดสั้น และ skill สังหารวิญญาณทำให้ฉันสามารถฆ่าผู้เล่นเลเวล 70 ได้ในทันที อาวุธนี้ทรงพลังจริงๆ ฉันยังมีโอกาสใช้ skill สังหารวิญญาณในครั้งที่ 2 ต่อไปจะเป็นใครดี ข้อความจากพี่หลิงเซอร์ รับทราบครับพี่ หลิงเซอร์ ได้เลย จี้จี้ คุณแวคคาฟุตคะ บอสหลิงเซอร์ส่งข้อความมาหาคุณค่ะ บอสเหรอ ฮ่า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  รับทราบแล้วครับลูกพี่ ดูเหมือนว่าจะมีอะไรสนุกสนุกอยู่สินะ รองหัวหน้ากิวคะ เรื่องข้อความที่หัวหน้ากิวส่งมา ฉันเองได้รับแล้ว เขาได้หัวใจทั้ง3ดวงมา โดยไม่มีปัญหาอะไรเลย แถมเขายังมีเป้าหมายใหม่อีกด้วย หัวหน้ากิวคนใหม่ของเรานี่เข้าใจยากจริงๆเลยนะ ก็เพราะแบบนั้นแหละ ฉันถึงได้ชอบหลิงเซอร์ยังไงล่ะ คนที่มีความทะเยอทะยานที่ไม่สามารถคาดเดาได้เลยนะไปเตรียมตัวให้พร้อมกันเถอะ ใช้ทรัพยากรทั้งหมดเพื่อสนับสนุนหัวหน้ากิวของเรากันเถอะ เป้าหมายของเขาก็คือ การไปอยู่บนระดับสูงสุดของกระดานการจับอันดับเลเวล มาพยายามให้ดีที่สุดในการช่วยเขาอัพเลเวลกันดีกว่า กระดานจัดอันดับเลเวล นี่เป็นกระดานจัดอันดับที่ผู้เล่นทุกคนให้ความสนใจมากที่สุด โดยพื้นฐานแล้วนี่คือสาธารณะสำหรับทุกกิลด์เอเจนต์ เอเจนซี่ และยังเป็นที่ที่ผู้เล่นที่มีชื่อเสียงบางคนอยู่ ในการอยู่ในกระดานจัดอันดับไม่ได้เป็นเพียงเกียรติยศเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของศักยภาพอีกด้วย ไม่ว่าคุณจะมีศักยภาพในการต่อสู้ หรือศักยภาพทางการเงิน คุณจะกลายเป็นประเด็นร้อนสำหรับผู้เล่นคนอื่นมากมาย เป็นผลที่ทำให้กลายเป็นกลยุทธ์ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดสำหรับการเผยแพร่ผู้ที่อยู่ในกระดานผู้นำซึ่งเป็นสมาชิกของกิลด์หรือเอเจนซี่อยู่แล้ว จะใช้ชื่อเสียงของพวกเขาในการสรรหาผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมคนต่อไป เพื่อสนับสนุนการกระทำในครั้งนี้ การโฆษณาที่มีประสิทธิภาพนี้กิลด์และเอเจนซี่ต่างๆ จะมีผู้เล่นที่มุ่งมั่นอย่างต่อเนื่องเพื่ออยู่ในตำแหน่งบนกระดาน ดังนั้นผู้เล่นทุกคนจึงเข้าใจว่าการมีตำแหน่งในกระดานผู้นำนั้น แสดงให้เห็นว่าคุณเป็นผู้เล่นระดับสูง หรือมีผู้สนับสนุนรายใหญ่ ตอนนี้กิลด์หลักส่วนใหญ่มุ่งความสนใจมาที่กิลด์เนบูลัสชาโดของเราแล้วดูเหมือนว่าฉันไม่จำเป็นต้องทำให้ตัวเองอยู่ระดับต่ำอีกต่อไป ตอนนี้ฉันมีอาวุธในตำนานแล้ว ถึงเวลาแล้วสินะที่ฉันจะต้องไปอยู่บนกระดานจัดอันดับของผู้นำ ฉันจะเปิดเผยข้อมูลและเลเวลของฉันและมุ่งเป้าไปที่กระดานจัดอันดับ กิลด์เนบูลัสชาโดจะต้องอยู่ระดับสูงให้มากกว่านี้ ฉันไม่ทันสังเกตเลยว่านี่มันก็ผ่านมาเกือบปีแล้วสินะที่ฉันได้เกิดใหม่ในโลกแห่งนี้ ในชาตินี้ของฉัน ฉันจะไม่รอช้าเพื่อเอาชีวิตรอดให้เหมือนชาติก่อนของฉัน เพราะว่าตอนนี้ฉันไม่ใช่คนที่ไร้ตัวตนอีกต่อไปแล้ว นายท่าน พ่อจ๋า ในชาตินี้ผู้เล่นคนแรกที่จะไปถึงเลเวล100ใน Heaven land นั้น จะต้องเป็นฉันอย่างแน่นอน หนึ่งอาทิตย์ต่อมา กระดานผู้นำเลเวล ค้นหาหลิงเซอร์ อันดับที่ 50 หลิงเซอร์ เลเวล 83 หัวหน้ากิลคิวเกชินครับ หัวหน้ากิลเนวลัชชาโดนะกำลังสร้างผลกระทบกับกระดานจัดอันดับผู้นำเลเวลครับ หัวหน้ากิลขอให้ผมคอยจับตาหลิงเซอร์เอาไว้ ผมไม่เห็นว่าเขาจะทำอะไรมากเลยนะครับ แต่คิดไม่ถึงเลยว่าเขากำลังมุ่งหน้าไปที่กระดานผู้นำเลเวล กระดานผู้นำเลเวล เขาคงจะสนใจกระดานผู้นำเลเวลจริงสินะ เขาคงอยากจะอยู่ในระดับเดียวกับพวกเรา หลังจากเลเวล 80 นั้น ช่องว่างระหว่างเลเวลจะมีสูงมาก แต่เขาสามารถเพิ่มเลเวลได้ถึง3เลเวลภายในแค่อาทิตย์เดียว ความเร็วนี้มันน่าเหลือเชื่อมากเลยนะครับ หัวหน้ากิลครับ เราเองควรเปิดเผยข้อมูลเลเวลของพวกเราเพื่อยับยั้งหลิงเซอร์เอาไว้ดีกว่า ไม่จำเป็นหรอก ค่าประสบการณ์ในการอัพเลเวลหลังจากเลเวล 85 นั้น มันเยอะอยู่มาก แล้วมันจะทำให้ผู้เล่นใช้เวลาไปอย่างมากภายในเกม มันยังมีเรื่องสำคัญที่เราต้องทำให้มากกว่านี้ เพราะอย่างนั้นเราไม่ควรโฟกัสเรื่องนี้มากเกินไป ยิ่งไปกว่านั้น ในตอนนี้ไม่มีใครขัดขวางความก้าวหน้าของหลิงเซอร์ได้เลย1เดือนต่อมากระดานผู้นำเลเวล อันดับที่ 50 อันดับที่ 40 เพื่อเป้าหมายในการพุ่งมาสู่กระดานผู้นำต้องขอบคุณมิสระดับตำนานเล่มนี้ และความช่วยเหลือจากอัศวินศักดิ์สิทธิ์เขาจึงไม่จำเป็นต้องแบ่งประสบการณ์ให้กับใคร และฟาร์มเลเวลต่อไป 4 เดือนต่อมา ด้วยการปรับปรุงครั้งใหญ่ระดับ EXP สูงสุดที่เหลือเชื่อของแต่ละเลเวลทำให้ 90% ของผู้เล่นยอมแพ้ในกระดานจัดอันดับผู้นำ คนเดียวที่เหลืออยู่ก็คือผู้เล่นเลเวลสูงที่มีประสบการณ์ซึ่งมีความได้เปรียบด้านเลเวลและความสามารถรักษาตำแหน่งของพวกเขาที่ด้านบนสุดของกระดานผู้นำ และการทุบสถิติของหลิงเซอร์ทำให้เกิดความวุ่นวายครั้งใหญ่ใน Heaven land ทั้งหมด โดยเขาใช้วิธีการเคลียร์ dungeon ประเภทโซโล่เพื่อมาแชร์ประสบการณ์ให้กับผู้เล่นคนอื่น เขาเคลียร์ dungeon ทั้งหมดในเกม รวมถึง dungeon ภาคเสริมทั้งหมด เขาใช้เวลาเก็บเลเวลตลอดทั้งวันทั้งคืน 1 ปีต่อมา นี่เป็น dungeon สุดท้ายแล้ว หลิงเซอร์เลเวล 100 ในที่สุดฉันก็มาถึงเลเวล 100 สักที